เรื่องนี้มีมูลความจริงจากคุณน้าของพี่เองนะคะ ถือว่าทำเฉลิมฉลองวันเกิดช่องด้วยทุกวันที่ 13 กรกฎาคมของทุกปี ในยุคสมัยนั้นพ่อและแม่ของฉันท่านไม่ค่อยอยู่บ้านกันหรอกค่ะ พวกท่านตระเวนขายของตามงานประจำปีตามวัดต่างๆ และฝากฉันไว้กับคุณยาย
คุณแม่คะฝากยายต้อยติ่งด้วยนะ อาทิตย์เนี้ยน่าจะไปขายกันหลายคืนหลายวันเลย
ได้สินางติ๋มเดี๋ยวแม่ดูหลานให้ ขอให้ขายของดีๆนะ ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ ต้อยติงอยู่กับคุณยายก็อย่าซนนะลูก ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หนูไม่ซนหรอกค่ะ คุณยายคะตอนกลางคืนอย่าลืมเล่านิทานให้หนูฟังอีกนะคะ จ้าหลาน น้าฉันออกมาแบบนี้ทุกตี 3แฟนเพจและช่องแยกมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันไป support กันได้นะคะ นอกจากคุณยายในบ้านหลังนี้ก็ยังมีน้าหน่อยค่ะ ซึ่งหล่อนเสียสติ หน่อยเอ้ย เลิกทำมือทำไม้ยิกยิกแบบนั้นได้แล้วลูก มืดแล้วเหนื่อยแล้วนะ ได้เวลานอนแล้ว น้าหน่อยชอบทำมือทำไม้ยิกยิกแปลกๆ เหมือนเขียนกลางอากาศ แล้วก็ชอบพูดภาษาประหลาดๆที่ฟังไม่ออกด้วยค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นสมัยที่น้าหน่อยยังเป็นวัยรุ่น แกไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แกเป็นนักเรียนที่เรียนดีคนหนึ่งมีเพื่อนหลายคน แต่ว่าดันไปเล่นผีถ้วยแก้วที่สถานที่ที่หนึ่ง จากคำบอกเล่าของเพื่อนๆนะ มีการเล่นแผลงๆลองของอย่างการถอดจิต ไม่มีใครในบ้านรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้า เด่นชัดแต่เพียงว่าคืนเดียวกันนั้นน้ากลับมาในสภาพที่เงียบ เหม่อลอย แล้วก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย นั่นคือจุดเริ่มต้นสาเหตุที่ทำให้น้าหน่อยเสียสติค่ะ จากนั้นแกก็ไม่เคยเหมือนเดิม หนักข้อสุดก็คือ แกออกมาทั้งผ้าถุง มาเดินด้านนอก ดึกดื่นแบบนี้ เวลาราวๆตี 3เหมือนเป็นเวลานัดพบที่แกดีใจที่จะได้ไปที่ใดที่หนึ่ง หน่อยเอ้ย อยู่ไหนเนี่ย เอ้านู่น ไอ้แช่ม เห็นแล้ว หน่อย ไปไหนมาลูก คุณยายกับคนละแวกนั้นจะออกไปตามหาตอนเช้าประจำน้าหน่อยแกก็จะมานั่งสงบนิ่ง หรือยืนสงบนิ่งอยู่ที่ข้างทาง ไหนบอกแม่สิหน่อย ตอบแม่สักทีลูกว่าหายไปไหนมาตอนตี 3ข้างนอก เย็นสบาย เมืองลับแลเปิด เขามีขนม มีอาหาร อร่อย เขาเลี้ยงดีนะ บางครั้งน้าหน่อยก็พอพูดจารู้เรื่อง ซึ่งแกตอบคำถามนี้แบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะ ซึ่งที่พีคก็คือตอนตี 3ที่ฉันลุกมาเข้าห้องน้ำฉันก็เคยได้กลิ่นหอมๆคล้ายๆขนมไทยหรือว่ากับข้าวโบราณโชยมาจากไหนก็ไม่รู้ หอมจัง ต้องอร่อยแน่ เหมือนกับไม่ใช่ของกินที่มีในโลกนี้อย่างนั้นแหละ ไม่ได้มีเจตนาให้งมงายกันนะคะ เล่ามาจากประสบการณ์เท่านั้น ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณตัวเองด้วย ถ้าทุกคนคิดว่านี่พีคแล้ว บอกเลยนะคะว่ามันยังไม่หมดแค่นั้น บางครั้งฉันเคยเห็นคุณน้าหน่อย ยืนกินหมูดิบจากในตู้เย็น ต้อยติงรถโรงเรียนมานู่นแล้วนะลูก ยืนมองอะไรอยู่ตั้งนานสองนาน ขึ้นมาเอากระเป๋าแล้วไปโรงเรียนซะ เอ๊ะ จริงด้วยรถโรงเรียนมาแล้ว ค่ะคุณยาย หนูจะรีบขึ้นไปเอากระเป๋าเดี๋ยวนี้ พอได้ฟังแบบนี้แล้ว หลายคนต้องกลัวน้าหน่อยแน่ๆ แต่น้าหน่อยแกก็ไม่เคยทำอะไรใครนะคะ ถึงแม้จะเป็นแบบนี้ มอง มองอะไร นี่ ดูนี่สิ ไหนๆเอ็งก็มองแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ว่าจะเป็นเอ็ง หรือเอ็ง หรือใคร ต้องเป็นทาสมัน ทุกคน ในวันข้างหน้าต้องเป็นทาสมัน วันนั้นอยู่ๆแกก็พึมพำขึ้นมาแบบนั้นทำให้ฉันรู้สาเหตุว่าการเขียนมือยิกๆและเขียนกลางอากาศมันสื่อถึงอะไร ที่ว่าเข้าใจมันไม่ได้บรรลุตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ มันเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันนี้ เพราะในปัจจุบันเรามีสมาร์ทโฟนกันทุกคน แล้วเราก็ทำมือเหมือนกับน้าหน่อยตอนนั้นเลยค่ะ ฉันก็ไม่ได้บอกว่าน้าเป็นผู้อย่างรู้ แต่คำว่าเป็นทาส เป็นทาสงั้นหรอ หรือว่ามันคือสังคมก้มหน้ากันนะ นี่ก็เป็นเรื่องจริงอีกเช่นกัน หลังจากนั้นไม่กี่ปีน้าหน่อยก็เสียชีวิต
เสียใจด้วยนะครับ คุณยาย เธอจากไปอย่างสงบแล้วครับ ระบบย่อยอาหารของเธอพังหมด ไส้เน่าไม่สามารถใช้การได้อีกแล้ว
โธ่หน่อยเอ้ย หน่อยของแม่ ไปดีนะลูก เอ็งก็ทรมานมานานแล้ว ฉันคิดเลยว่าถ้าเป็นยุคโซเชียลน้าของฉันคงดังเป็นไวรัลไปแล้วแน่ๆ ขนาดสายตาคนนอกในยุคนั้น เขายังมองกันเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ ของเข้า ไม่ก็ผีปอบ
โหย ถ้าเป็นอย่างที่พี่บอกมาเนี่ย ไม่รู้ว่าบ้านนั้นอยู่กันได้ยังไงนะ เป็นฉันกลัวตายชัก
ยังไงก็ลูกสาวแกนี่นะ ยายแกก็รักของแกแหละ
ตามหลักวิทยาศาสตร์ ปอบก็เหมือนเป็นโรคชนิดหนึ่ง แต่มันก็ไม่สามารถอธิบายได้อยู่ดี ร่างของน้าฉันถูกจัดการตามพิธีกรรมทางศาสนา พฤติกรรมหลายอย่างของน้าไม่ใช่มนุษย์ที่อยู่ฝั่งนี้แล้ว แต่ไม่ว่าจะมองด้วยตาแบบวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์ สิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจก็คือ น้าสาวคนนี้ของฉัน อาจเคยข้ามไปเมืองลับแลจริงๆ แต่บางส่วนของเธอ ไม่เคยกลับมา แล้วสำหรับน้องๆที่เกิดในยุค 5G นี้ล่ะคะ คิดยังไงกับเรื่องนี้ คอยตามหรือว่าเห็นต่าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เกียรติคุณแฟนอาร์ตวันนี้ฉายเดี่ยวน้องการคนเดียวเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆบ่นกันทั้งนั้นว่างานเยอะกิจกรรมเยอะ
แทบไม่ไหว ได้ทักจนฟ้าเป็นสี
FC ใหม่ๆค่ะ ช่องพี่ปรับเนื้อหาเป็นแนวนี้หมดเลย ยังมีอีกในคลังมากมาย อย่างเช่นแนะนำเป็นคลิปนี้ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้ เข้าไปดูต่อเนื่องกันได้เลยนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์ ขอให้เรียนเก่งๆ มีแฟนกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวกันไปเลยค่ะ อยากให้พี่มีแรงไปต่อ อย่าลืมติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
การ์ตูนจนเกือบคิด แต่เอยังคิดแค่พี่น้อง ฉันพลาดอะไรไปไม่เข้าใจสักครั้ง หรือว่าต้อง up from earth ใหม่ให้เธอเห็นว่าฉันจริงจัง อยากให้รู้ว่าคนข้างๆนั้น ไม่ได้อยากเป็นแค่พี่น้องทุกคน